ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงาน 2 เมษา รักการอ่าน พัฒนาความคิด ก้าวสู่วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมภูมิปัญญา ในวันที่ 25 และ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นี้ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ภายในงานพบกับกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นมากมาย อาทิ ท้องฟ้าจำลอง หุ่นยนต์ AI หรือรถโมบายภาพยนตร์ 3 มิติ และฐานกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสุดสนุก เช่น ฐานตามรอยเจ้าฟ้ายอดนักอ่าน หรือเกมหรรษาพาเพลิน รวมทั้งสิ้นกว่า 11 ฐานการเรียนรู้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 095-561-3770 หรือที่ Facebook สกร.ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู แล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะทุกคน